สนับสนุนโดย S หูฟังและอุปกรณ์ไอทีอาซากิ ชุดเครื่องนอนทิวลิป สีเบเยอร์ชิลไดมอนด์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงคลิปพันหน้าครับวันนี้ต้องมายืนอยู่ที่วัดมหาบุตรครับแถวพระโขนงกรุงเทพมหานครของเรานี่เองครับท่านผู้ชมครับที่มาถึงที่นี่ก็เหมือนเคยครับนี่ฮะมีจดหมายมาหาต้องจากคุณบุญศรีนะครับหรือคุณอ้วนนะครับสามารถยืนขาเดียวแล้วเอาขาอีกข้างพาดคอได้ครับท่านผู้ชมครับเขาจะทำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปหาเขาพร้อมกับต้องเลยดีกว่าครับไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่อ้วนยืนอยู่ข้างๆต้องแล้วครับผมสวัสดีครับพี่อ้วนครับ พี่สามารถยืนขาเดียวและเอาขาอีกข้างพาดคอได้นะพี่
ครับผม
ล้มไหมพี่ถามก่อน
ไม่ล้มหรอกครับ
ชัวร์นะพี่นะ
ครับผม
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับมาหาพี่แล้ว จัดให้ดูหน่อยนะครับพี่
ครับ
พร้อมจัดเลยพี่1 2 3เอาแล้วเอาแล้วยกขาขึ้นมานะครับ นะฮะมีการทรงตัวนิดนึงนิดนึงขาตึงแล้วครับขาขวาตึงแล้วฮะ จับข้อเท้าแล้ว ล็อกคอกรึบมาแล้วครับ <laughs> กรึบ อยู่ครับพี่กลางมือเลยฮะแอดแอดแอลแอดแอดแอดแอลสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ กลางมือ โอเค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 เอาลงครับเอาลงครับเอาลงครับเอ้ยทึ่งเลยดีกว่าสำหรับผมนี่ตื่นตาตื่นใจแล้ววันนี้ครับพี่บุญศรีหรือพี่อ้วนมีอะไรแปลกๆแบบนี้มาโชว์ให้เราดูกันครับเรียกว่าเป็นความสามารถพิเศษเลยนะเป็นความพิเศษทางร่างกายด้วยต้องมีของมอบให้ครับผมเอาครับพี่ครับซื้อยืดเกมพน้าครับรับไปเลยครับนะฮะและรับไปอีก 3,000 บาทครับจากรายการเรานะครับพี่เอาละครับท่านผู้ชมครับใครที่มีความสามารถพิเศษอะไรแบบนี้นะฮะเขียนมาหาต้องที่รายการเกมพันหน้าตู้ปน71หัวหมากกรุงเทพ10243ครับหรือจะส่งมาที่ www.gigtig.net ครับต้องไปหาทั่วประเทศครับผมสำหรับวันนี้ต้องและพี่บุญศรีหรือพี่อ้วนนะฮะลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
พบกันเลยต่อนะครับ
เอาเลย
คุณรงโพธาราม
โอ้โห คุณแดนนี่คุณเอาคุณนุ้ยไปกำกับละครเขาไง เนี่ยนี่เมื่อกี้ผมจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยที่อาจารย์ไม่อยู่เนี่ยเขามีคนมาเพื่อแข่งเป่าถุงพลาสติก
จมูกเป่าถุงพลาสติก เอกพันธ์นี้ทุกวันนี้หมดสภาพถ้าเป็นสังทองสีใสเขาก็จะบอกว่าหมดสภาพ หมดสภาพหมดสภาพ
เอาไม่เอาลองปากก่อนเหรอ
อะไรนะ
ลองปากเป่าดูก่อนสิแตกไหม
จมูกไปเลยดีกว่า
อ๋อเหรอ
ปากไม่แตกแน่นอน คือเทคนิคคือไม่ให้มีรูอากาศเท่านั้นเอง
นี่ลุ้นมากเลยนะลุ้นมากเลยศรัทธาพี่มากเลยนะอย่าให้ผิดหวังนะ
โอเคโอเคโอเค
เอาของคุณบ้างดีกว่าของคุณบ้าง
เอาวันนี้มา
แข่งอะไรแข่งอะไร
คือ
ธรรมดาคุณต้องแข่งนี่แข่งอะไร
อาทิตย์ที่แล้วไปนี่ไง
ไปไหนฮะ
โลไอ เขาใหญ่เขาใหญ่ที่เขาไปแซ่เขามาจากไหน
เอาแซ่นะสัปดาห์แล้วเขาแซ่ดับเทียนเปี้ยงดับเปี้ยงดับเปี้ยงดับอย่างนี้เลย
เขามาจากไอ้
แพนเทอร์ครีก
แพนเทอร์ครีก
เขาใหญ่แพนเทอร์ครีกเขาใหญ่เขาจะเป็นหมู่บ้านแบบคาวบอยเข้าไปก็แบบยี่ห้า
อาเชิญนะเขาไปอยู่
ขี่ม้าด้วยคาวบอยมา
ทีนี้
อะไร
ครั้งที่แล้วไปมา
ตกใจมาก
แซ่ปั๊บแซ่ปั๊บ
อเมริกันไง
ประทับใจอยู่โชว์หนึ่งโชว์อินเดียแดงจูเนียร์
เด็กเหรอ
เป็นเด็กๆที่
เด็กมาโชว์อินเดียแดง
โชว์นู่นโชว์นี่โชว์แบบความสามารถควงกระบอง
คือ
อะไร
อ๋อเป็นเด็กๆนี่
เป็นเด็กๆแต่ว่าเอามีไว้โชว์ด้วยนะก็เลยบอกเฮ้ยประทับใจเนี่ยเอาเด็กมาโชว์ในรายการเราเลยแต่ว่ามันต้องมีคนดูแลคนฝึกสอน เอาคนดูแลมาพูดคุยแต่เด็กๆมันพูดคุยไม่รู้เรื่องหรอกเอาคนดูแลมาเลยดีกว่านะคุณ สุภโชค หรือคุณโชคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้คุณโชค
แต่งตัวคาวบอยมาเลยอ่ะ
สุภโชคขาวพี่ไม้
ครับ
มีที่แพนเทอร์คลิกมีโชว์อะไรบ้าง
ก็มีโชว์คาวบอยแล้วก็โชว์ควงไฟฮะของ
ควงไฟคุณเป็นคนโชว์ไหม
ผมเป็นพนักงานต้อนรับครับ
อ๋อแผนกต้อนรับ
ครับแล้วก็โชว์ด้วย
อ๋อโชว์ด้วยนะอ๋ออันนี้มีโชว์แซ่เยอะ
ครับผม
โชว์แซ่ทำอะไรบ้างโชว์
แซ่ก็เอามาดับเทียนตัดดอกไม้อะไรประมาณนี้ครับผม
โชว์
ครับผม
เอาแซ่ดับเทียนอยู่แล้ว
ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้เห็นแบบมือไม้สั่นพูดจาแบบ
มาครั้งแรกครับ
มาครั้งแรกนะโอเคทำใจแล้วสบายสบายไม่มีอะไรปกตินะหายใจลึกๆ
ครับ
ทำไมถึงคิดโชว์นี้ขึ้นมาครับ
ที่มีเด็กๆฮะ
ที่มีเด็กๆ
ครับผมเพราะว่าคนโตมีอยู่แล้วฮะ
อ๋อมีผู้ใหญ่อยู่แล้ว
ใช่
แล้วเด็กที่โชว์เนี่ยเป็นเด็กของใครเด็กพวกไหน
เด็ก
แถวย่านนั้นเหรอ
ชาวบ้านแถวนั้นนะฮะ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านแถวนั้นเลย
ครับผม
เอาแล้วไปเจอเด็กพวกนี้ที่ไหนในเมื่อเขาเป็นชาวบ้านอยู่แถวนั้น
เวลามีโชว์ทุกครั้งฮะเด็กก็จะมาดู
อ๋อเด็กมาชอบ
เราก็โซน
อยู่แล้วเด็ก
แล้วก็โซนด้วยเห็นกระบองก็จะจับครับผม
อ๋อ
แอบจับกระบองมั่งอะไรมั่ง
อ๋อชอบครับชอบเลยก็เอาเด็กมาเนี่ย
ก็เลย
มาสอน
ฝึกสอนเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะโชว์ของคุณนี่กระบองควงกระบองนี่ไฟใช่ไหม
ครับเป็นไฟฮะ
เฮ้ยเด็ก
แล้วเด็กเล่นมันอันตราย
อายุอะไรเนี่ยเด็กคุณอายุอะไร
ตอนนี้มี10 ขวบถึง13ครับ
เฮ้ย10 ถึง 13นี่เขายังเด็กอยู่เลยนะแล้วก็บองไฟอะไรพวกนี้มันไม่อันตรายเหรอ
อันตรายฮะไม่ว่าจะเป็นแส้
เอ
กระบองไฟ
มีกฎกติกาอะไรใดๆ
ใช่ฮะห้ามเอานำอุปกรณ์ไปฝึกที่บ้านฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันเกิดอันตราย
ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยตลอดทุกครั้ง
ใช่ครับผม
อ๋อ
นะครับวันนี้จะเป็นโชว์อะไรโชว์
วันนี้โชว์คาวบอย-อินเดียนจูเนียร์ฮะ
คาวบอย-อินเดียนจูเนียร์
ครับจาก Panther Creek Resort
จาก Panther Creek Resort เลยนะฮะมีสิ่งของที่อยากได้ไหม
อยากได้ ตอนนี้ชุดเด็กๆเก่าแล้วฮะ
ชุดเด็กเก่าแล้ว
ครับผมชุดคาวบอย-อินเดียน
ชุดคาวบอยชุดอินเดียนของเด็กๆ
ครับผม
แต่ขอเป็นชุดใหม่
ขอเป็นชุดใหม่
โอเคได้เลยมาจัดไปเฮ้ย จัดมาให้ก็คงประมาณนี้แหละ
ครับ
คงประมาณนี้แต่เป็นงบประมาณไปให้ประมาณ10,000
ครับ
นะ
สำหรับ
โชว์กันให้ถูกใจเราก็แล้วกันนะครับต้องได้70คะแนนถึงจะได้ของถ้าได้ไม่ถึงครับ
เตรียมไว้แล้วครับเป็นนี่ครับ
ของให้เช่นเดียวกัน
เป็นของเล่นเด็กครับของเล่นเด็ก เอาไว้ให้เด็กๆเล่นกัน นี่ไปเล่นในรีสอร์ทนี่
โอเคนะนอกจากนั้นนะฮะก็มีแป้งวันเดอร์นะครับมอบให้ 3,000 บาทนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ไปเตรียมโชว์เลย
เดี๋ยวจะจัดที่จะทำหน่อย
โอเคครับ
นะเอาของเราไปเก็บก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าโชว์เขาจะเป็นยังไงเด็กๆเป็นคาวบอยเป็นอินเดียนแดงมาโชว์ควงกระบองไฟกระโดดหอคอย
ไม่มีเอาไป
ควงกระบองอย่างเดียว
เอาเข้ามาในรายการไม่ได้
ไม่ได้อันตราย
เอาพบเลยนะคาวบอยอินเดียนจูเนียร์ เก่งว่ะ
เฮ้ยไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานี่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
โอ้ยเอาละสิ่งของที่น้องๆขอมาคุณโชว์ขอให้นั่นแหละ
ครับ
เป็นชุดคาวบอยชุดอินเดียนชุดคาวบอยเด็กชุดอินเดียนแดงเด็กๆ
หมื่นเดียวเองหมื่นเดียวไม่
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งให้หรือไม่ให้อยู่ที่พวกเรานะฮะ
หมื่นเดียวเอง
ขอให้โชคดีเชิญลงคะแนนครับ
ให้ครับนะฮะเพราะเด็กไทยมีความสามารถขนาดนี้เราต้องสนับสนุนครับผมให้ครับ
ให้ค่ะเพราะว่าน้องทุกคนเนี่ยมีความสามารถและก็ตั้งใจฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะคะ
ให้ไปเลยค่ะน้องเก่งเลยค่ะเอาไปเลย ประทับใจจริงๆคาวบอยน้อยช่วยเพื่อนได้เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ค่ะให้ค่ะ
ให้ครับเพราะว่าน้องๆเขามีความสามารถแล้วก็ต้องใช้ความฝึกฝนเนี่ยเขาเรียกว่าความพยายามมากจริงๆครับ
ก็โชว์ซึ่งผมเองทำไม่ได้นะครับเด็กๆทำได้ก็ให้ครับ
ให้ครับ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 
ให้ค่ะเพราะน้องเขาเก่งค่ะ
ให้ค่ะน้องเขาแม่นมากค่ะ
ให้ครับเพราะว่าน้องเขาเจ๋วจริงครับ
โอ้ย
เอาละครับคณะกรรมการของเราก็ลงคะแนนกันเรียบร้อยก่อนจะไปรู้คะแนนอยากให้รู้จักน้องๆเด็กๆตรงนี้ก่อน
ใครบ้าง
ครับถามชื่อเลย
คิวครับ
คิว
เติ้ลครับ
เติ้ล
แคทค่ะ
เสียง
แคทค่ะ
แคท
แคทนะ
ออยค่ะ
ออย
ไมค์ค่ะ
น้องปาย
ปายอายุเท่าไหร่ลูก
อายุเท่าไหร่
ไมค์ค่ะ
ไมค์อายุเท่าไหร่ลูก
11ค่ะ
11 ปี นี่ต้องบอกว่าเด็ก10 11 13อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหถือว่า
เก่งมาก
ถ้าเป็นลูกๆเราก็ยังบางทียังวิ่งไม่รู้เรื่องกันอยู่เลยแต่นี่มาโชว์หารายได้ให้กับครอบครัวแล้ว
ผม
คะแนนที่เขาต้องทำให้ได้คือ70คะแนนขึ้นไปคะแนนเต็มมีอยู่100คะแนนนะครับมีคณะกรรมการของเราก็ลงคะแนนกันแล้วและคะแนนที่น้องๆจาก Panther Creek Resort ทำได้คือ ต้องได้เกินกว่า70คะแนนนะครับ100คะแนนครับ ได้ไหม
ได้ครับ
โอเคมาเล่นสิ่งของที่ขอมานะครับชุดคาวบอยเด็กนะอินเดียนแดงเด็กนะครับได้ไหมครับ โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณนะน้องๆด้วยจาก Panther Creek Resort นะครับและคุณโชคสุภโชคขาวพิมายด้วยนะครับขอบคุณครับ เด็กๆเก่งนะมีความสามารถฝึกกันเองนะครับเป็นเด็กแถวๆนั้นนั่นเองนะครับ
ไม่น่าเชื่อ
เคยไปดูอยู่เป็นประจำ
ครับครับแล้วก็มาฝึกฝนเอา
ฝึกฝนเอานะโอเควันนี้เวลาหมดแต่เพียงเท่านี้นะติดตามรายการของเราได้นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 11:45 น.
ครับ
สนุกสนานอย่างนี้ทุกอาทิตย์ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณดารารับเชิญของเราวันนี้ด้วยนะครับน้องแม็กกี้นะครับอาภาภาวิไลนะฮะคุณแอมปติญญานะครับคุณการ์ตูนอินทิรานะคุณแจ็คเชิญยิ้มนะครับคุณท็อปดารณีนุชและคุณไทยเอกพันธ์ครับขอบคุณครับ
น้องๆครับน้องๆจากอุดร
น้องก็จากโรงเรียนบริบาลภูมิเขตครับจังหวัดอุดรธานีขอบคุณครับ
พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับเกมพันหน้าเอื้ออาทรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ